ในภารกิจของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทย-ดาร์ฟูร์ นอกจากจัดกำลังหลักในการปฏิบัติแล้วส่วนสนับสนุนที่ประกอบด้วยการดูแลเรื่องการติดต่อสื่อสารเรื่องเสบียงอาหารและการดูแลสุขภาพของกำลังพลที่นอกเหนือจากการปฏิบัติภารกิจหลักนั้น ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากเช่นกัน ซึ่งพลตรีรวมพลมีชูอัดในฐานะผู้บัญชาการศูนย์รักษาสันติภาพกองทัพไทยได้เป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลและประสานงานในส่วนของกำลังส่วนสนับสนุนนี้ ซึ่งล่าสุดในส่วนของกำลังพลด้านการสื่อสารที่จัดจากกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวนหกนายบรรจุในตอนสารสนเทศและดาวเทียมและจัดจากกรมการทหารสื่อสารอีกจำนวนสิบหกนายรวมยี่สิบสองนาย ได้ทำการฝึกเพื่อทดสอบและเตรียมความพร้อมระบบการสื่อสารผ่านดาวเทียมระบบดีแกนซึ่งเป็นระบบที่สามารถติดตั้งและใช้งานได้ในเวลาอันรวดเร็วเพียงสองนาทีซึ่งเหมาะกับการปฏิบัติงานในลักษณะการลาดตระเวน เนื่องด้วยภารกิจรักษาสันติภาพณประเทศซูดานเป็นภารกิจที่เข้าร่วมกับสหประชาชาติในนามของประเทศไทยจึงถือว่าเป็นภารกิจที่มีความสำคัญยิ่ง การปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในเขตดาฟูซึ่งปัจจุบันยังมีปัญหาความรุนแรงอยู่และมีที่ตั้งเป็นระยะไกลจากประเทศไทยมากการติดต่อสื่อสารจึงถือว่าเป็นหัวใจสำคัญยิ่งในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ในการสนับสนุนภารกิจทางยุทธวิธีทั้งการลาดตระเวนระยะใกล้และระยะไกล จึงต้องมีการฝึกกำลังพลให้เกิดทักษะความชำนาญในการปฏิบัติงานสามารถซ่อมบำรุงและแก้ปัญหาทางการสื่อสารตรวจความพร้อมทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อให้การปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ส่วนสนับสนุนยังประกอบด้วยกำลังพลจากกรมพลาธิการทหารบกที่ดูแลในเรื่องการจัดเสบียงอาหารชุดเครื่องแบบในการปฏิบัติงานอุปกรณ์และเครื่องนอนสนาม ซึ่งขณะนี้ได้เตรียมพร้อมในการขนย้ายเพื่อส่งไปยังเมืองดาฟูประเทศซูดานแล้ว